นราสุริยเรืองรังสี โสรชีวมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ดวงชะตาใดพรั่งพร้อมยศนั้นนาพันดาวพระเสาร์กุมลัคนาได้ทั้งตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ในรอบ30 ปีรอแล้วรอเราเฝ้าแต่รอนะคะแต่ตอนนี้เพื่อนรักมาแล้วจากที่ดาวตัวตนของเจ้าชะตาคือดาวพระราหูพระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทองจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ที่ท่านเดินแยกย้ายจากดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งอุดมเกณฑ์ที่จะส่งผลในเรื่องของการเงินอย่างเต็มที่แม้ว่าจะมีการใช้จ่ายสูงเพราะเสารา1 2 ไซส์3ยิ่งแท้เอ่ยหรือพระราหูที่ค้นทรัพย์อยู่ข้างหน้านี่เองไม่มีใครค้นหรอกค้นตัวเองนี่แหละอาจจะใช้จ่ายไปในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์แก้วแหวนเงินทองก็เป็นไปได้ เพราะเจ้าเรือนพันธุคือดาวพระศุกร์สถิตอยู่เป็นน้ำในเรือนไฟ เล็งกับดาวพระเสาร์ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ก็ระมัดระวังหน่อยทั้งในเรื่องของการเงินและก็ความรักด้วยพระดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นเจ้าเรือนพันธุแล้วยังเป็นเจ้าเรือนสุภะที่น่าจะมีความสำเร็จสมปรารถนาในเรื่องของความรักแต่กลับมีดาวพระอาทิตย์จับคู่กับดาวพระอังคารและดาวพระอังคารจับคู่กับดาวพระพุธ คู่ศัตรู อันจะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา ที่จะนำพาไปสู่การขึ้นลงขึ้นศาลคดีความการฟ้องร้องได้ แต่ถึงอย่างไรก็ดีดาวพระศุกร์ ที่สถิตในเรือนปัตตนีก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์มีโอกาสวาสนาที่จะได้พบรัก แต่รักนั้นอาจจะเป็นรักที่จรมาแล้วก็จรไปก็ได้หรือเป็นรักที่ยังไม่ลงตัว เพราะในความรักนั้นมีความทุกข์เข้ามาแอบแฝงอยู่ แต่เนื่องจากดาวพระเสาร์ที่ได้ตำแหน่งทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์และดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ที่เป็นที่สถิตของดาวคู่ศัตรูก็แล้วแต่แต่ก็จะนำพาเจ้าชะตาไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ได้ในที่สุดแต่ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเดินพักองศากันไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ที่จะพักองศาถึงวันที่ 23 ตุลาคม 2566 ส่วนดาวพระพฤหัสบดีที่จะช่วยเจ้าชะตาเนี่ย เพราะพระพฤหัสบดีเป็นสามถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภาบุญเนี่ยมาถึงเจ้าชะตาและที่จะทำให้เจ้าชะตาได้เงินใหญ่เงินโตเงินเยอะเงินมากเลยแต่กลับเดินพักองศากันเพราะฉะนั้นช่วงนี้แม้ว่าจะเป็นช่วงที่ดูเหมือนดีแต่ก็เบรกไว้บ้าง และดาวพระศุกร์ซึ่งได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็เล็งเจ้าชะตาอีกแต่ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูมีคำว่าแต่หมดเลย แม้กระทั่งตัวเองคือดาวพระราหูเนี่ยก็ยังเป็นดวงธุระทุราโยกในเรื่องของการเงินการทอง ได้เยอะได้มากจ่ายเยอะจ่ายมาก รวยรวยเลยจนก็จนได้เลยแต่ในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าดาวได้ตำแหน่งใหญ่โตถึง3องค์เป็นอย่างน้อยเนี่ยหลังวันที่17ตุลาคม2566ก็เป็นโอกาสทองของชีวิตช่วงหนึ่งทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน ความรักคู่ครองการเรียนการศึกษา ที่ป่วยที่ไข้มีโอกาสเจอยาดีหมอดีรักษาหายก็ขอให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมผ่านพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงโชคดีมีความสุขกันทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ